ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิม ยืนขมอขมออยู่ตรงนู้นนะครับผมนะ วันนี้ท่านผู้ชม เรามาอยู่ที่ศาลดอนปู่ตานะครับ วันนี้เนี่ยขอสิมาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้า เพราะว่างวดที่แล้วนี่ไม่ได้มานะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามีคน FC ทุกท่านที่พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเรียกร้องกันมา อยากให้ทางหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางทีมงานป้าต่อยคนมีเซนส์มาวินชาแนลแล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ มาที่ศาลดอนปู่ตา นะครับผมเนาะมาที่ศาลดอนปู่ตา วันนี้มาขอโชคขอลาภ ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้พศ 2567 นี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แต่ผมไม่รู้ว่า 3 คนที่ยืนตรงนั้นเนี่ย ไม่รู้ยืนอะไรครับ ยืนเรียงแถวตรงทิ้งลิ่งเลย นะครับผมนะ อีกคนนึงก็ก้มหาดูอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ คือน่าจะเป็น ทางแหน่งแหน่งแหน่ง นะครับผมนะ อ้าว สวัสดีครับผมพ่อทองแหล่ โอ้แหน่งแหน่งแหน่งของจริงด้วยครับพี่ผม
สวัสดีครับ
แหน่งแหน่งแหน่งนะครับ
มาเป็นหมู่เพิ่น
อ๋อเอ้า
บ่ต้องแลบ่ว่าง
บ่ว่างบ่พ่อ
บ่
อ๋อวาอยู่คือบ่เห็นว่างเทีย
คือมาเป็นหมู่หนุ่มอาร์มมาวินชาแนลป้าต่อย ทั้งสามช่องนะครับเนาะมีพ่อทองแลบ่ได้มานำหมู่คือบ่ว่างเลยครับนะสวัสดีป้าต่อย
พ่อทองแหล่ไม่ได้มากับเพื่อนแต่ไม่ว่าง
บ่ว่างจังเถื่อ
อ้าวคือว่าจังสัน
ก็มาเป็นหมู่เจ้าเด้
เป็นอย่างคือว่ามาไทยบ่มาไทย
ก็บ่ว่างนี่ล่ะ
บ่ว่าง
ก็มาเป็นหมู่เจ้านี่ทายทับบ่ได้ก็บ่ว่างมาเป็นหมู่
บ่ว่าง อ๋อ คอยสับสน
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเที่ยวงานไสนี่
เป็นเหตุผลที่น่าฟังปัด พ่อทองแลคือรอแท้บ่นี่
รองเท้าก็ดี
อุ้ย อามจำ
ทรงก็ดีฮะ
เพิ่นออกจากบ้านมีผู้สาวกอดเพิ่นอยู่นั่นแหม
อ๋อ ทองแล
เต็มยศเลยบัด
คือเพื่อนฝูงกันบ่ได้พ้อกันโดนนะครับเนาะสำหรับกางเกงยีนมื้อนี้มาวินชาแนลบริจาค พ่อทองแลคนเดิมใส่เพิ่นเห็นเลยสุดยอด เจ้าเอาหยังมาให้ก็ใส่รอเนาะ
ตั้งแต่
บ่กล้าเอาไปให้ผู้ใดเพราะว่าบ่มั่นใจ เอามาให้พ่อทองแลนี่ล่ะ
เสียงทางโน้นนะครับ
มีหลักฐาน
ได้ยินเสียงทางนู้นดังแตบแตบเลย เหมือนคนฟาดเปียอะไรสักอย่างหนึ่งได้ยินเสียงนะครับ
เดี๋ยวก่อน วันพระนะครับ
วันพระนะครับมื้อนี้ อาวินได้ยินเสียงมาสองเทื่อ คือจั่งคนเอาแส้ฟาดแปะแปะ บางหันได้ยินเทียนะครับท่านผู้ชมนะครับ เออ ได้ยินมาจากด้านแถวๆตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมไปนะครับ เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันกับศาลดอนปู่ตานะครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ยังไงตัวใด เฮากลับมาเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เลขหม่องนี้ยังอยู่เด้ แต่ว่าเลขหม่องทางจอมปลวกพุ่นเดี๋ยวจะไปถ่ายท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู นี่ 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 762
มางวดที่แล้วเขาเฮ้ย
เฮ้ย
762 63
62
62 62 62
เอ้า
สี่
ถือว่าเป็นสามอะไรนี่ล่ะ
ที่จริงเนี่ยอาจจะเป็น 762 หรือ 462 หรือ 962 ก็ได้
สองคือสามแค่นั้น
แม่น
กับบ่ฮู้
ที่แรกเห็นเป็นเลข 3 เลยนะ
ตะกี้น่ะ อ๋อ พูดเห็นแต่ 98 ของแท้บุญ พูดเห็นมัน 98
เลขขึ้นตามต้นไม้
พูด ท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ 98 เนี่ย เห็นบ่ 98
เลขขึ้นเนาะ
98
เออ
งวดนี้อย่าลืมเด้อ
62 เนาะค่ะท่านผู้ชม
มีหยังก่อน
762
อ๋อ ที่อาเห็นน่ะ
แม่นนี่
762 ที่ต้น
แล้วก็เลขจะอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งท่านผู้ชม นี่ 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 คือเห็นเป็นคล้ายๆหน้าคนมานี่ เห็นปะ ยังดูท่านผู้ชม เออ เนี่ย นี่ยังอยู่เห็นปะ เนี่ยวิน รูปหน้าคนก็ยังอยู่เลย เออ คือพ่อ เฮ้อ
นั่น
ลม
ลมหรือเปล่า
แต่ว่าลม ลม
ว่าเป็นหยังท่านผู้ชม คือพ่อ เดี๋ยวเลขหม่องนี้เขาค่อยเห็นอยู่ดิ เอ้า
โอ้ เพิ่นมาทำความสะอาด เพิ่นเอาออก
โอ้ อาวิน เลขหม่องที่ว่าเขาอยู่หม่องนี้ เลขใหม่อยู่หม่องนี้ท่านผู้ชม
บ่มีแล้วว่ะ
บ่มีแล้ว เพิ่นเอาออก เพราะว่าเพิ่นอาจจะมาทำความสะอาดอยู่หม่องนี้
เขาคือหลายแต่อาบุญ
เฮ้ย เอ้า ท่านผู้ชมมีเขา แต่ว่าบ่มีเลข มีเลขบ่ มีเลขไหมท่านผู้ชม บ่มีอาวิน
เขาคือแตกตาซ้าย
ใส่ไอ้
อาจจะเป็นนกเป็นหนูเป็นกระรอกกระแต
ระวังเด้ออา แมงมุมอีหยังไอ้ตัวบักใหญ่นี่ ใต้ตีน พ่อใต้ตีนพ่อแมงมุมบักใหญ่นี่
นี่เนาะค่ะ
เขานี่มีช่างตัดผม
อ๋อ หมด ไปนะครับ เดี๋ยวเฮามาขอเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ มาขอเพิ่นที่คำหมากคำพลูคำพาหวานเพิ่น เพิ่นก็มาไหว้มาหยังท่านผู้ชมนะครับ กับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บริเวณจุดตรงนี้กับศาลดอนปู่ตานะครับ ระวังแต่อย่างเดียว เนี่ยหันแนวนี้ไม้มันหล่นนะท่านผู้ชมเด้อ เออ เพราะว่ามันมีลมนิดนึงอยู่นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ มาเที่ยวใดก็เห็นหอยอยู่สิ บ่มีหยังเนาะ แต่หม่องนี้เป็นโพนไงท่านผู้ชม เพราะว่าเท่าที่ผมรู้เด้อ เพิ่นบอกว่าจะเป็นโพนเก่าบ้านเก่าปู่นะครับ เอาเดี๋ยวมาขอพอพอเนาะ เอานาวินเนาะ ไปนะครับ เดี๋ยวมาขอปู่ดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงแบบใด
ท่านผู้ชม
นี่
กับศาลดอนปู่ตา
นั่นนี่หลวงปู่เห็น อ๋อนี่หลวงปู่อะไรนะครับหลวงปู่เชื่ออ๋อ
กระดาษอีหยัง ฟ้าคือลมแห้ง
ลมแห้งเลยท่านผู้ชม
เอามาดูดน้ำจนเบิดเลย
ฮะ
นั่น
ให้มาดูน้
นั่น
อยู่ไส
นั่น
โอ้นี่นะ
เอามาดูดน้ำ
โอ้น้ำดูดมา
ป๊าดข่อยเพิ่งเห็นมาดูดน้ำ
มาดูน้
เออ
ค่อยแห้ง
ตามหลักไม่เคยเห็นมาดูดน้ำเคยเห็นแต่คนดูด เมียนมาดูดน้ำนี่ข่อยไม่เคยเห็น แต่ว่าข่อยเคยเห็นแต่คนดูด โอเค เนาะเออ แปลกนะ เอาสามีละเดี๋ยวไปเบิ่งกันหยังบออาต่อยช่วงนี้ล่มเฮาต้องระมัดระวังเพราะว่ากิ่งไม้นั่น ตกใจหมดน้อยอาเวมึงหันกระเสียไปทางคุณล่มท่านผู้ชมไปโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับทั้งสามช่องเลยนะครับ
นะครับ
ช่องนะครับเนาะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆไปยังไงไม่รู้
เออ
เหมือนผมเนี่ย ต้องอยู่ในภพหนึ่งอีกสองคนนี้อยู่ในสามคนนี้อยู่ในภพหนึ่ง
เออเนาะ
มา
เดี๋ยวเด้อ
คือเนาะ
มันแยกพวกออกกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งก่อนยืนก่อน
เออเดี๋ยวก็จะตกใจดิ
เป็นคือกัน
คือสูงพงดีแท้การยืน
เดี๋ยวเด้อ
คือสูงคือพงดีแท้
อ๋อ
พงพง
ไฟเป็นน้ำไฟแต่อาต่อยบักยางคืออะเออ
เป็นน้ำไฟ
ว่าไฟไหม้เนี่ย
ส่วนสูงมันพงดี
เออ เอาท่านผู้ชม เอาตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมไป
แล้ว
เอาวะ
บ้านเด็กๆนะ
อ๋อโอเคหยอกหยอกหยอกซื้อๆดอก เออ
เดี๋ยวปูเพิ่นว่าเอ้ามาแล้วคือสิกลับไปกูบ้านไหนเลย
หืมกลับไว้ปฏิดีแล้วบ่กลับลี่เนาะท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชม คืองวดที่แล้วนี่เราไม่ได้มานะครับ ไม่ได้มาขอที่ศาลดอนปู่ตา งวดนี้เนี่ยมีคนเรียกร้องบอกว่าหนุ่มอ้ามพาทีมงานพามาขอกันที่ดอนปู่ตาเนี่ยเป็นมักเลขให้เลขเขานะครับ คือตัวไง ถ้าเรามาขอครั้งไหนเนี่ยอาวิน เลขเข้าครั้งนั้นดิถ้าเพราะว่าเลขบางหันเลขบางจุดอันนี้จุดนี้นอต่อย
อันนี้มาแตะไซนี่
หยัง
บ่ฮู้
ทูบบ่
เลขทูบเอามันก็อยู่นี่บ่ลึกเลย
เออมันหลุดออกจาก
โอ้โห
เห็นบ่
เอาเขาหัวจุดตัวนี้เลย จุดตัวนี้เลยแมนจุดตัวนี้เลยแมน
จุดไป
เออ
แล้ว
เอาจุดละบ่
จุดเลยดิ
เอากระบูเดี๋ยวตัวนี้มาใส่
เทียนมันเลย
กระบูใส่เลยจุดเลย
เฮ้ย
อ้าวต่อย มันอยู่หม่องนี้วะ
แม่น
เอาวิน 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 เอาวิน
ต้องแล
บ่ต้องแล
อย่าไปโยก อย่าไปโยกเด้อ
โอ้ย ขาถือนิดหน่อย
เออ โอ้ย
กำลังอันนี้
ตกใจหมด
เฮ้ย เอาเทียนไปตั้งก่อน
ช่วงนี้
ตั้งไปก่อน
อาการผมก็บ่ค่อยดีปานใด เพราะว่าคือเฮาเจ็บคอแหมท่านผู้ชม
เอ้า บ่ติด
นี่หลวงพ่อบอก
ลมเย็นๆ นะครับท่านผู้ชม
เอา เป็นยังสิบ่ผ่านอยู่นี่ นั่น อย่าดับเด้อครับ ปู่ตา จุดเนี่ย
เอามาแต่ผู้เดียวบ่นี่ มีคือกัน
พ่อทองแลมักสูบแม่นบ่
ครับ
จุดยาซ่อง จุดยาให้ปู่นะ
จุดยาให้ปู่ เอาจัก
อ้าว
ม้วนปู่
ใส่แต่เทียวเดียว
เบิดละแก๊ส
โอ้
นั่นมันล่มค่ะ นอนค่ะ
มันล่ม
มันล่ม
แต่ว่าเว้าถึงนี่ ถ้าเฮามาขอดอนปู่ตาวิน เพิ่นมักสิให้เข้าเด้ ให้เข้าอยู่เด้
โอ้ บางเข้า
อีหลี
บางครั้งเข้าตั้งสามโตครับ
แม่น แม่นนะวิน
ทั้งสามโตทั้งสองโต
เพิ่นให้อีหลี เพิ่นให้อีหลี
ศักดิ์สิทธิ์เด้ปู่ตา
โอ้ มื้อนั้นมาไกลนั่นเนาะ ซื่อๆ ว่านั่นแหม โอ้ เห็นคัก เห็นกลางเว็นแสกๆ ได้แดง อีหลีเด้
ยามกลางเว็นน่ะ
เด้อ อยู่นี่บ่ธรรมดา บอกเลยบ่ธรรมดา อยู่นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมู่นี้มีจริง บอกไว้เลย
มื้อนี้มาวันพระซั่นเด้
แม่น เอานะครับท่านผู้ชม
นี่ล่ะ เพิ่นสิให้เลขมันแม่น
มากราบ มาบอกกล่าว มาไหว้กับศาลดอนปู่ตานะครับ งวดนี้ 16 กุมภาพันธ์นี้ พ.ศ. 2567 นี้นะครับ ซึ่งมาขอโชคขอลาภก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามดูทางคลิป ขอให้โชคดี ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกๆ ท่านนะครับผมนะ ก่อนที่ท่านจะถูก ผมก็ขอถูกก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ
ขอต้องเลยจุดยา
หยอกซื่อๆ ดอก ให้หมู่เจ้าถืกกันก่อนเลย ข่อยถืกทีหลังก่อน
มา
อะไรบ่เป็นหยัง
บอกกล่าวกันนะ
มา ท่านผู้ชม ไป สาธุ
นะโม
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบอกกล่าวเพิ่นก็นะ
อาวินบอกกล่าวเพิ่นเลย
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินแชนแนล หนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแลคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ตา ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน ผู้เป็นผู้มีศักดิ์สิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมาขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับเอฟซีทั่วโลก ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ ให้เพิ่นหลุดหนี้หลุดสิน ให้เพิ่นมีเงินมีทอง ให้เพิ่นได้เบิดจากความทุกข์ยาก มื้อนี้ลูกหลานจึงตั้งใจมาเป็นสะพานบุญมาขอโชคลาภของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ขอเลขท้ายสามโตตรงๆ เด้อปู่เอ๋ย สา
สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ตรงๆ ปังๆ ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคได้ลาภกันงวดนี้เป็นปู่ สามตัวตรงๆ หรือเอารางวัลใหญ่ๆ ให้เอฟซีเพิ่นที่เพิ่นติดตามเด้อปู่เด้อ สาธุ
นี่อ่ะ
เอาอยู่พี่ก็ได้แล้ว
เอาเตี้ยก็ได้
อืม
บ่ได้เข้าไผเอาไผได้ธูปอ่ะ เออ นี่แหละยุงบ่มีดี
แม่น แต่ว่ายุงบ่มี
ก็มี
หูทัน
เอ้า
เฮ้ย หยัง
ธูปคือแตกเคิ่งจังซั่น
เอาใส่
นั่น
โอ้โห แตกผ่ากลางเลยท่านผู้ชม
กลางเลยครับ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งธูปแตกผ่ากลางเลย
โอ้ คืองาม
แม่นว่ามันธูปแตกเคิ่ง
มา
แม่นๆ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีนะครับ บอกกล่าว ขอโชคขอลาภเพิ่นกับดอนปู่ตา แม่นอวินอีก
ทำไมเป็นเศษนั่นไม่ใช่บ่ยายต่อย
บ่ แตกกลางเลย
แตกกลาง
ลืมเด้ เบิ่งไว้กันนะ
แตกกลางเลย เขาต้องเลยเห็นแล้ว นั่งครับ
เสียงดังเลยข่อย
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ปากแตกเลยหมด
บ่เป็นหยัง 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 ใจเย็น ใจเย็น มาท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ย ลูกหลานนี่ก็ยังเซียมซีนะปู่เด้อ ชนไป แต่มัน ไม่แรกครับผม ไม้แรกครับ
หมายเลข
หมายเลข 1 ครับ
หมายเลข 1
หมายเลข 1
1 ครับผม
7 กับ 1 พี่น้องกันนะครับ
ครับผม
พี่น้องเอาไว้เนาะ
อ่ะ
โรงเรียนมาวินชาแนล
สายเลือดเดียวกันก็ขอโทษ ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ
แม่น แสดงว่ามาละลางหรือเปล่า
ก็คิดก็เป็นไปได้เบิดอะ
ไม้ที่สอง
เป็นไปได้
ได้มาหมายเลข 1 ครับ
หมายเลข
1 1
โอ้ 11 หายากเลยอ่ะ
วันวัน
ระวังให้เด้อ ไม่
หรือ 17 หรือ 77 71 ก็ได้
เออ นะครับ เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งไม้ที่สามเด้อ เออ ล่มหรือเปล่า
ใบไม้มะกรูดสังกะสี
ไม้ที่สามครับ ได้มาหมายเลข 2 ครับ
1 1
1 2
สุดยอดเลย
หรือ
โอเค
772
112
172 หรือ 1
คือเปิด
2
แม่น
งวดนี้ เพราะว่าสองสามงวดที่ผ่านมา มีแต่สิเป็นแบบนี้
เบิ้ลเนาะ
แม่น
เอาไปผู้ใดอยู่บ่นี่
พอทำไมได้พิมพ์ตัววะ
ได้พิมพ์ตัวบ่พ่อ
ไม่ใช่เลย ยืนคนยืนห่างๆ อย่างคัก
ฮะ
บ่ อยู่ห่างอย่างคัก
โอ้
บ่แม่น
เจ๊ต่อยได้พิมพ์ตัววะ
บ่
ผู้ใดพิมพ์ตัวบ่นี่
บ่ได้พิง
กำลังสิเว้า
ว่า เบิ่งกล้องเลย
ก่อนสิออกมาถ่ายทำ
เดี๋ยวไม่ค่อย
ไปเห็นเลขวันวัน
มื้อนี้แปลก มื้อนี้แปลก
หนึ่งนี่เรามาได้อยู่นี่
นะครับ
นั่นเห็นบ่บัดที่นี่
เอาวินเนี่ยมีเยอะ วินมีหยังบ่
เบิ่งเลขธูปใหม่เบิ่งเอาไป
มีหยังบ่ เบิ่งรอบๆ นะวิน
เบิ่งขอรอแค่แหละ
เลขธูปใหม่เบิดละอาม
หกเป็นว่าตัวแรก หกคือ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
645
645
หวาย เลข
456 645
เลขหกต้น
ตบมือก่อน
โอ้ย ยากคักเลย
ตบมือก่อน ตบมือก่อน
สุดยอด
แสดงว่าศาลหม่องนี้นี่ เพิ่นซื่อกับปู่ขุนหาญ
เออ 456
เลข
ตรงเป๊ะเชะเลยท่านผู้ชม
โอ้ ว่าสิ
นะครับ
แตกผ่ากลางอีกต่างหาก
จักพัดแตก
645 นะครับท่านผู้ชม
มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องไปดูเลขธูปตรงกับเลขปู่ขุนหาญเลยนะ
เลขตรงกันหลาย
แสดงว่าหม่องนี้เพิ่นซื่อกัน
เป็นไปได้น้องอาม เป็น
สถานที่หม่องบริเวณบ้านใกล้เรือนเคียงหม่องนี้นะ
เพราะว่าเพิ่น
แม่น
เพิ่นมีญาณพิเศษ
แม่นครับท่านผู้ชม
เพิ่นรู้จักกันเบิดตัว
เลขตรงกันเลย
คนสมัยก่อนไหม
ต้องครับ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องไปดูตามจุดต่างๆ เลยครับผม ไปครับ
โอเคนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ มึงหันเนี่ย โอ้ย ว่าพูดไปพิงกันบ่อยู่มึงหัน โอเค แม่นนะครับ ไปเบิ่งเอาวิน เอาต่อย เออ ไปเบิ่ง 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 นี่เด้ ฝ่าวเบิ่งฝ่าวเมีย เพราะว่ายังบ่ดี มันเป็นเสียวๆ จังใดบ่ เออ
เอาหางออกข้างใน
เออ มันต้องหามเข้าข้างใน
เอาตัวเนี้ยของในดิ
มีเลขถ้วยแก้วบ่ ข่อยเบิ่งเลขถ้วยแก้วก็น่ารักแหละเลย
ตัวหนักก่อน
ถ้วยแก้วมีนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าดูมุมไกลๆ จะเป็นหมายเลข 5
นี่นะครับท่านผู้ชม เลขธูปคล้ายๆ รูปธูปแตกตรงกลางแต่ไม่
ผมต้องหมุนเร็วๆ เนี่ย เพราะว่าหมดหลาย
เป็น 54
แต่ที่จริงผมเห็นเป็น 5 นะ
545 หรือ 645
ผมไม่รู้ว่า 5 คือ
นะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ 7 หรือเปล่า
645 หรือ
75 หรือ 05 ไงหรือเปล่า นะครับ เห็นไหม ผู้เจ้าเห็นปะ
ตามนั้นนะครับ
เห็นไหม เลขเซียมซีได้มา 112 นะครับ
ด้วยกันสุขุสุขคนเด้อครับ
เลขเซียมซี 112 เด้อ มีถ้วยแก้วยังไงปะ
โอเคนะครับ
นี่ครับผม 645 ครับ มันเหมือนคล้ายๆ 645 ท่านผู้ชม นี่ เป็นธูปแตกกลาง
ท่านผู้ชม มาคนเดียวนะ
นะครับ 645 ครับ
หมดขวดเลย
ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยปังๆ ครับ กับเลขธูปโบนดอนปู่ตาครับ
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะคะ
โอ้ เฮ้ย เสียงอะไร คือลมนะครับท่านผู้ชม ลมแรงหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูจอมปลวกนะครับผมท่านผู้ชม พ่อทองแหล่นะครับ ไปดูจอมปลวกตรงนี้เพราะว่าผมเคยเห็นเลข ณ จุดตรงนี้อยู่ นี่ เห็นเลขคล้ายๆก็เป็น 0032 เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวข้อยจะดับไฟเด้อ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ย 032 ครับผม เห็นไหม 2 อยู่นี่ 3 นี่ 032 เห็นไหม หมู่เจ้าเห็นปะ เห็นปะ 032 ครับผม โอเคครับ นะครับ โชคดีปังๆ กันสู่คู่สู่คนเด้อ หมู่เจ้าเด้อ นะครับ ข้อยก็มาถ่ายให้แล้ว กับดอนปู่ตานะครับ มาขอโชคขอลาภกันงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ ขอให้โชคดีกันสู่คู่สู่คน สำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิม หนุ่มพ่อทองแลไปอยู่บนเห็นราคาทองแลนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนล ป้าต่อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหลคนเดิม ขอตัวลากลับไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ สวัสดีครับ